อุ้ยทางร้านห่อมาดีมาก ชีวิตชะนี แผ่นแรกเป็นไฮคิว นะคะ เป็นแบบคาราซุโนะ อุ้ยความปัง หน้านี้ก็จะเป็นแบบ รวมดาวเด่นแต่ละโรงเรียนนะคะ พี่โอยแผ่นต่อไปนะคะ My Hero หน้านี้เป็นเด็กๆ โอ้ยสวยอ่ะ แสงจะสะท้อนนิดนึง หน้านี้เป็น ยายบ้า แล้วก็เป็นพวกเป็นเสาหลักนะคะ เราเสาหลัก อุ้ยปังอ่ะ แผ่นสุดท้ายก็เป็น My Hero เหมือนกัน แต่ว่าเราชอบที่แบบ มันรวมหลายๆคนนะคะ สวย นี่เป็นหน้านี้จะเป็น น้องๆ3คนนะคะ 3คน นี่แล้วก็เป็นห้อง UA นะคะ โอ้ยความปังอ่ะ แบบเลิศ ไม่รู้มีใครสะสมไหม แต่ก็เราว่าเป็นอะไรที่ หาร้านดีๆก็จะราคาไม่ค่อยแพงนะคะ ซึ่งเราว่าที่เราได้มาก็ไม่ได้ราคาแพง เพราะว่าแบบ แผ่นใหญ่เท่า Poster หนังอะไรอย่างเงี้ยเลยอะทุกคน แบบเป็นอะไรที่เลิศปัง ประทับใจไฮคิวมาก ใครสนใจก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ ก็เอฟให้ทัน ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ